โอเคครับ วันนี้ก็เป็นการแข่งกิจกรรมกีฬาสีของแคนซิกวันนายนะครับ ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะ รอบนี้ก็จะเป็นการแข่งสไนนะครับ สไน โหมดสไนสไนคู่อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นโหมดโซโล่ก็คือถ้าใครล้มเนี่ยจะเพื่อนจะไม่สามารถที่จะดึงช่วยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติพลาดไปยิงกันเองนี่ก็ช่วยกันไม่ได้นะครับ บอกเลยว่า <laughs> เป็นอะไรที่หินครับ แล้วก็หาตัวยาก เออ ถ้าไม่ไปเป็นกลุ่มเนี่ย มีสิทธิ์หลงแน่นอนครับผม รอบนี้ เอาละเรามาดูว่าสีแดงลงพีคครับผม นำด้วยจานพาลบครับ เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายสีแดงนะครับ ใส่อ้ามตามลงไป อ่า ส่วนสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะลงเขตหอนาฬิกานะครับ โรงงานหอนาฬิกา เต้ก๊อต หลงหรือเปล่า เต้ครับเป็นหัวหน้าทีมของแคนสีน้ำเงิน เอ้ยของ ตี้สีน้ำเงิน เออ ประมาณนี้ เอาละครับ สีน้ำเงินรีบฟาร์มกันแล้วครับ สีแดงอยู่ที่พีค แล้วก็สีน้ำเงินอยู่ที่เขต โพชินกครับผม แล้วก็อาเธอร์อยู่โรงเก็บเครื่องบิน อ่า เท็ดดี้แบร์ หมู่บ้านริมน้ำ เอาแล้วยังไงฮะ อันนี้คือตั้งป้อมรอนี่นะ ทั้งป้อมรอยิงนะ ทางทางฝั่งสีแดงเนี่ย อยู่รวมกันห้าคนเลย แล้วฝั่งสีน้ำเงินครับ แคมป์กันอยู่ข้างล่างอ่ะ อยู่ตรงบ้านโรงพยาบาลข้างล่าง รู้สึกเขาจะรู้รู้ใจกันนะว่า ฝ่ายสีแดงเขาจะลงที่ไหน เอาละครับ จะเกิดการปะทะเร็วๆนี้หรือเปล่า สีแดงครับ เคลื่อนทัพไปเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะลงไปภูชินก อ้าว ดูเหมือนว่ายังไง ให้ระวังหลังก่อน หรือยังไง ไปข้างหน้าแล้วครับ น่าจะลงไปโพชินกแล้ว ใครมีเพนกวินนี่ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่า มัน มันเอาไอวอลได้ไง แต่ว่ามันจะมีคนสักกี่คนที่เลือก เอาละครับ ค่อยๆลงแบบนี้ อีกฝั่งอะอยู่โรงโรงพยาบาลน่ะ เขาไม่ยิงเหรอ เอ้า เขาไม่ยิงฮะ สีแดงจะเป็นคนเปิดฉากเฉย ทำไมคนตั้งรับไม่ยิง ยิงไปหนึ่งเม็ดครับ สองเม็ด ไม่แตก ไม่แตก โอ้โห พาลบ โอ้โหด โหดมาก น่าจะได้วิชามาจากเสียมาชิกาดุษวิ่งขึ้นไปแล้วครับผมขึ้นไปชาร์จเลยคนเดียวครับโอ้ไปกับมอนเตอร์ไปสองคนแล้วฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงิน อ้าวสีน้ำเงินหายครับสีน้ำเงินวิ่งลงไปข้างล่างหมดแล้วครับ เอาละครับเตก๊อตล้อมะ เห็นสีน้ำเงินแล้วจะยิงยิงยังไม่โดน <coughs> โอ้โดนลุมครับเต้ก๊อตจะรอดไหมรอดครับ พาโลบครับจัดการกับ น้องเจไปได้ครับผม จัดการกับปักไปได้ สีน้ำเงินนะเหมือนจะโดนล้อมครับ แล้ว โดนล้อมจากสีแดงหมดเลยครับ อาร์เธอร์ฮะกับเท็ดดี้แบร์มาทีหลังครับเป็นเด็กหลงฮะทำให้ทางฝ่ายสีน้ำเงินนี้เสียเปรียบมากครับตอนนี้ งานเข้าทางฝ่ายสีน้ำเงินครับโดนล่าแล้วครับ คือถ้าจะยิงแบบมั่วๆก็กลัวจะโดนเพื่อนนะเพราะฉะนั้นอุ้ย หาชีครับโดนไปสองเม็ดครับยังไม่ตายฮะเพราะว่าเลือดเนี่ยห้าร้อยครับ ถ้าเลือดสองร้อยนี่คือแป๊บเดียวแตกครับ แล้ว โอ้โหแน็ก ได้เหลี่ยมยิงดีฮะแต่ว่ายิงไม่ได้ฮะอีกเม็ดนึง มอนสเตอร์ครับดูเหลี่ยมแล้วอาร์เธอร์ครับไปให้ดอกไม้ใครไม่รู้ครับผม เจออภิมหาเทพยิงหนึ่งเม็ดสองเม็ดแตกครับผมอ่าว่าแล้วว่าเขาจะต้องแอบแอบนัดกันคู่นี้อืม ไม่ไหวเลยฮะ ไม่ไหวจริงๆคู่นี้นะครับ เอาละฮะ แต่ก่อนน็อตอ่ะมันมันแปลว่าภูว่าทิ้งเพื่อนเวลามีหญิงอะตัวเองเป็นเองเฉยไม่ไหวเลยเนาะภูเนาะใช่ไหม <laughs> จบแล้วครับ แล้วป้านะ โดนทางฝั่งสีแดงล้อมทุกทิศแบบนี้วิ่งไปยังไงก็ ก็ไม่รอดแน่นอนโอ้โหโดน กี่ตีนวะนี่เฮ้ยโอ้โห เอาแล้วฮาร์โมนีวิ่งหนีไปฮะ เรียบร้อยพาลงครับเก็บแน็กไม่ได้ฮะเตะครับ หัวหน้าทีมครับ ยังไง ยังไงยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่ฮะ แต่ถ้าคิดจะแลกตอนนี้นี่ถือว่าลำบากฮะ ถอยดีกว่าครับ โอ้โหเขามาอยู่กันแบบแปดคนเลยอ่ะไม่แปดอะเจ็ดคนอ่ะหกเจ็ดคนอ่ะไม่ไหวหรอก โดนยิงไปหนึ่งเม็ดโอ้โหนี่ถ้าเลือดสองร้อยที่แตกไปแล้วฮะ ยังดีฮะเล่นเลือดห้าร้อยครับผม เอาละฮะเท็ดดี้แบร์ครับยังรอดอยู่ฮะเป็นเด็กหลงฮะ <laughs> โอ้ยสงสารเต้มากเลยเต้ เอาแล้วทางฝั่งของ ครูแสบมหาปลัยครับ ครูกับฮาชิ ไล่เตะครับเตะ ใส่ตีนหมาครับใส่เกียร์หมาวิ่ง <laughs> แล้วด้านนี้ไม่คิดจะไปช่วยเขาเลยฮะ เหมือนวิ่งยังไม่รู้เรื่องฮะเตะครับฮาร์โมนี <laughs> ได้ตายแบบนี้ เหลือสามคนสุดท้ายครับทั้งฝั่งสีน้ำเงินนะ ส่วนทางฝั่งสีแดงนี่แบบโอ้โหเขามากันเป็นตี้เลยแบบเขามาล่ากัน เอ้ยรู้สึกสงสารสีน้ำเงินมากเลยนะครับตอนนี้ งานเข้าเตะแล้วครับ มากันเต็มอ่ะเป็นผมผมก็ไม่กล้าเหมือนกันนะเออ แล้วมันจะยิงเฉี่ยวหัวกันนะเมื่อกี้ นี่หนุ่มภูครับ ขึ้นไปเช็คบนป้อมเรียบร้อย แล้วเท็ดดี้แบร์ครับ ยังไงฮะ โอ้โหเห็นแบบเป็นฝูงแบบนี้ใครจะไปลง <laughs> บอกไม่ลงแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูดูวิ่งกันอย่างกับมด อย่างกับผึ้งแตกรังเลยดูดิ <laughs> สีแดง เกินบางทีก็ โอ้โหเตะออกมาอยู่แบบนี้เลย ผมว่าไม่รอดแบบนี้ต้องยิงยิงสู้อ่ะเก็บให้ได้สักคนหนึ่งก็น่าจะดีนะ เท็ดดี้แบร์ ค่อยๆด้อมๆมองๆครับ ทางฝั่งมอนเตอร์ลงมาครับจะเข้ามาหรือเปล่า เข้ามา หาไม่เจอโอ้วิ่งหลบปัดโท อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เห็นสาวย่อใส่แล้ววิ่งหนีนะมันมองไม่เห็น มันวิ่งผ่าน <laughs> มอนเตอร์วิ่งผ่านเฉยโอ้ปัดโทจบแล้ว แต่ครับเลือกที่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเจ็ดคนเลยนะ ยิงไป ยิงกับ พาลบพาลบหรือเปล่าพาลบหรือเสอ้ามครับชุดเหมือนกันเลยแล้วเตะเตะ แตกครับผมจากจานพาลบครับผม เหลือคนสุดท้ายครับผมตอนนี้ <laughs> รู้สึกเขาจะต้องรอโชคชะตาของเขาแล้วนะครับอ๋อเขาย่อใส่กัน เขาไม่ยิงผู้หญิง เอมอนเตอร์เอนนท์ไม่ไม่ยิงผู้หญิงโอ้โหสุภาพบุรุษฮะแต่ แต่ไม่รอด คนละเม็ดเรียบร้อย รอบนี้ครับ เป็นฝั่งของทีมสีแดงครับเป็นฝ่ายชนะครับ อ๋อตั้งแถวตั้งแถวถ่ายรูป ถ่ายรูปอ่ายืนยันว่าเป็นผู้ชนะ นี่ ดูความสามัคคีฮะ น้ำหนึ่งใจเดียวกันของฝ่ายสีแดงครับ แหมไม่ธรรมดา หลังจากนี้ผมเดาไม่ยากครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนี้เดาไม่ยากครับเรียบร้อยแบบนี้ยิงกันเอง <laughs> เอาฮาชิฮาชิกะชิกระดูด ยิงกันมั่วครับจังหวะนี้ เอาฮาชิจัดการชิกระดุดไปได้ครับแล้ว <laughs> จานพาลบจัดการอภิมหาเทพไปได้ครับ เซมครับ เตกอต เซมจัดการฮาชิไปได้ครับแล้วมอนสเตอร์จัดการอพอลโลไปได้ครับ เหลือยังไงแล้วโอ้โห เหลือหนึ่งหนึ่งครับระหว่าง เต้กอตครับกับ จานพาลบครับผม โอ้โหยืนแบบนิ่งๆเลยเขามีที่กำบังด้วยเรียบร้อยครับเต้กอตเป็นฝ่ายชนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดา <laughs> จัดการไปสามคิวครับสำหรับฝ่ายเต้กอต โอ้ไม่ธรรมดานะฝีมือไม่ธรรมดานะครับ